การที่ลูกหนี้มิได้เป็นหนี้จริง แต่ลูกหนี้ได้ร่วมกับพรรคพวกของลูกหนี้ ตกลงร่วมสมคบกันทำสัญญากู้ยืมเงิน อันเป็นเท็จโดยระบุว่าเป็นจำนวนยอดหนี้จำนวนหนึ่ง โดยแท้จริงแล้วลูกหนี้กับบุคคลพรรคพวกของลูกหนี้นั้นมิได้เป็นหนี้กันจริง แต่สมอ้างเป็นเจ้าหนี้ของลูกหนี้นั้น และมาดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีต่อศาล จนท้ายสุดเป็นเหตุให้ศาลหลงเชื่อในความเท็จดังกล่าว จนมีคำพิพากษาตามสัญญาประนีประนอมยอมความตามการสมอ้างของลูกหนี้กับพรรคพวกของลูกหนี้นั้น และท้ายสุดมีการออกหมายดำเนินการบังคับคดีตามคำพิพากษาประนีประนอมยอมความ และได้มีการดำเนินการยึดทรัพย์ซึ่งเป็นที่ดินมีโฉนดพร้อมสิ่งปลูกสร้างของลูกหนี้ ทั้งนี้บุคคลผู้เป็นลูกหนี้และพรรคพวก ซึ่งเป็นพวกของลูกหนี้ได้กระทำการเพื่อมิให้โจทก์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา อีกคดีหนึ่งของศาลชั้นต้นนั้นดำเนินการบังคับคดียึดทรัพย์สินดังกล่าวได้ การกระทำของลูกหนี้กับพรรคพวกที่ร่วมกันสมคบกันทำสัญญากู้อันเป็นเท็จ โดยไม่ได้เป็นหนี้กันจริง จึงเป็นการจงใจทำผิดกฎหมาย อันเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 350 ส่วนสัญญาเงินกู้ที่บุคคลทั้งสองนำมาฟ้องเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษา และสัญญาประนีประนอมยอมความในคดีดังกล่าว ที่ลูกหนี้กับพรรคพวกของลูกหนี้สมอ้างจัดทำขึ้นนั้น จึงมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมาย และขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ย่อมตกเป็นโมฆะตามมาตรา 350 โดยไม่ต้องเพิกถอนคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 701/2553 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ